อืมทำอะไร
จับแก้มไงมันน่ารัก เออเมื่อกี้เขาอ่านบทความมาของแบบญี่ปุ่นอ่ะเขาบอกว่าคนที่มีแนวโน้มจะปวดคอบ่าไหล่ง่ายคือคนที่ไหปลาร้าไม่ขนานกับพื้นด้วย
ก็ไม่มีใครขนานกับพื้นเลยเหรอในประเทศไทย
ไม่มี เพราะปกติไหปลาร้าคนอ่ะมันจะตรงขนานกับพื้นแต่คนแต่การที่ไหที่ไหปลาร้ามันขึ้นหรือลงมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่เราใช้ชีวิต
อืมจะใช้ยังไงอ่ะ
แบบนั่งอย่างนี้มากเกินไปหรือแบบนั่งยังไงมากเกินไปก็ไม่รู้
อืม ขอบคุณความรู้ยามเช้าของเพลินนะครับ กินขนมกัน กินเนื้อแล้วลองเก้าอี้ นะจ๊ะ
เป็นทารี่
ทำอะไรอะครับ
ปาล์มก็เห็นอยู่ปาล์มก็รู้อยู่ปาล์มอย่ามาทำเป็นแบบ
<laughs>
รายการฟรีทีวีได้ปะ
นอนแต่งหน้านี่ครั้งแรกในชีวิตเลยที่เจอเนี่ย
เป็นแบบ beauty blogger วะ
เออ
อันนี้เป็นจองแซบุน Skin Noodle Layer Cushion สี ยี่สิบสอง Light
โคตรเจ๋วอะนอนแต่งหน้า อันนั้นอะไรอะ
อะไร ทิชชู่
ไม่ผ้านู้นอะ
ถ้าวิเศษ
วิเศษได้เจอวิเศษเลย
เอ้ยเดี๋ยวเย็นนี้จะกลับมาถ้ามีเวลาเหลือจะมาเล่าเรื่องวิเศษให้ฟังวิเศษมันยาวนานมาก
มีอยู่แล้วแหละเวลาแต่แค่ลืมเล่าหรือเปล่า
เรามาแต่งหน้ากันต่อไหมอ้อเมื่อกี้ใช้ตัวนี้ Tatcha Liquid Silk Canvas
คืออะไรอะ
เป็น primer primer คือตัวที่เหมือนแบบปรับพื้นผิวใบหน้า ตัวนี้ชิง
ทำอะไรก็ไม่รู้ อาบน้ำแล้วจะถ่ายเปล่าเอาไปถ่ายคนเดียว
ได้ได้ได้
ได้คือ
ได้ได้ถ่ายได้
เอาเอาไปเอาไป
มาลง cushion กันตัวนี้นะจองแซมุน ตัวนี้เหมือนเขาออกใหม่ด้วย packaging อันเนี้ยจริงๆน่ารักมากเขาจะแถมสติกเกอร์เป็นเหมือนดอกไม้เล็กๆมาให้แปะ แต่เพิ่นไม่ได้แปะ ตามสไตล์ของจองแซมุนก็จะมีตรงนี้มาให้เหมือนไว้พัก cushion แบบแปะ เนี่ยข้างนี้ทาแล้วข้างนี้ยังไม่ได้ทา เอ้าแล้วจอดตรงไหนอ่ะนี่จอดตรงนี้
เราจอดรถแล้ว
จอดได้ไหมเหรอ
จอดแล้วเนี่ยตอนนี้
ไม่แล้วจอดได้หรือเปล่า
ชมเวอร์อะไร เรามากินร้านอะไร ชื่อร้านอะไร
ร้าน Lynx L Y N X
โอเค ไปถ่ายขนม
อร่อย
หน้าดูไม่ happy
กาแฟแบบที่ปาล์มชอบ
ทำไมอ่ะ กาแฟขมเหรอไม่ชอบกาแฟ
อืมที่ปาล์มชอบ โอ้ยเล็บฉีก
เอามาเขาแกะให้
ทำไมมันง่ายได้ขนาดนั้น
เพื่อนกระจอก
เดี๋ยวรอดู react พี่ปาล์ม เอ้ย ไม่น่าทัก ให้ดูดเค้กแล้วก็ตักกาแฟกิน
เป็นบ้าอะไรวะ เฮ้ยดี
เห็นปะ
กาแฟดี เยี่ยม โหชอบอ่ะเฮ้ยแต่มันมีโน้ตนะ มันมีเหมือน
โดเรมีฟาซอล
ไม่ใช่ถือดีๆกล้องสั่นมันมีโน้ตแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันมันจะเป็นกลิ่นนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะเออ
อ่ากินเค้ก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 
มันจะมีกลิ่นนิดนึงไม่ให้เขารีวิวเลยอุ้ย
noise มันเยอะอ่ะ
อืม ก็เค้กอ่ะ เฮ้ยแต่สตรอเบอรี่ดีนะ
อ่ะ
ไอตัวครีมอะไรเงี้ยหอมดิ อืมอืมโอเค
ไปปิด ชู
เพื่อนๆโอเคหรือเปล่า
โอเค
โอเคแบบตอนแหลต่อหน้ากล้องหรือเปล่า
เป็นก็ ใช่
โอเคแบบโอเคจริงๆหรือเปล่า
โอเคโอเคจริงๆนะความรู้สึกง่วงแปลกๆอุ้ยสีมันสวยมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ สีอะไรสีคุณชัชชาติเหรอ
ไม่ไม่สีแบบ สีสีสิ่งแวดล้อม
เออคือ iPhone อ่ะพอแบบมันมีแสงอ่ะมันมันจะดีมากเลย จริงๆเราเอาขาตั้งแต่ว่า ดันไม่หยิบออกมา กินกาแฟร้านอันนี้เสร็จแล้ว เราจะไปกินเนื้อที่
มิกุโชสุขุมวิทสามสิบ
อ่านั่นแหละเสียงรถมันดังไม่ค่อยได้ยินหรอกเจอกันที่ร้าน
ฝนตก ยิ่งนี่ครึ่งที่ให้เรามีเหนือ
ไม่เป็นไร อ่า
กินกาแฟไปแล้วไม่เห็นดีเท่าปลาเลย
<laughs> นี่เดี๋ยวปาล์มจะรอเสกอันนี้ให้เป็นของจริง
เอาเลย
เอาอีกแล้วใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวรอดูเลยอันนี้ฉันจะเสกอันนี้ให้ดู
เต็มที่เลย
เอานะเอานะ ไม่เห็นว้าวเลยปาล์มเสกมานะ <laughs> ทำไมปลอมจังอะ
เดี๋ยวเราจะแนะนำเนื้อชิ้นแรก เนื้อ ไม่เล่นแหละไม่หนุก
เอ ห้า เอ ห้า นะจ๊ะ เอ ห้า นะจ๊ะ เอ ห้า <laughs> ละลาย ยอด จัดไปคำ อีปอนพวกมึง <laughs> โคตรอร่อย
อร่อย
ไอติมมันกินแล้วมันทำให้อารมณ์ดีขึ้นเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่รู้ว่าจอดรถตรงไหนแล้วแบบงงเลยอะ
อยากให้ชิมรสอ้อยไหมหวานหวาน
ไหนอะ บอลนะผู้ชม
นี่
แต่มันไม่อ้อยนะ มันไม่อ้อยใหญ่อะแต่มันหวานอ้อยอะ ชื่อร้านอะไรอะ
ดินทาโร่ มีสองสาขา สาขานี้สาขาแรกอยู่ที่ W District เอออีกสาขาหนึ่งอยู่ที่อารี มีที่จอดรถทั้งสองที่แหละ หลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วอ่ะ มันก็ดังในโซเชียลอยู่นะ นี่คือกล้องหน้าหรือกล้องหลัง
ข้างหลังเลย
โอ้ใกล้มากเลยจนกินไม่ได้
เอาไว้ไหนเลย อันนี้แมทไหมผมผมแมทละผมแมทอันนี้ตอนแรก มาลองอันนี้ ไม่น่าเชื่อเดินมาปุ๊บก็ถึงเลย
ไหนอะ
ไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็น เจอกันนะ
เอ้า